หลายหมู่บ้านพร้อมกัน ช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ กันเป็นก็ต้องไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ให้กำลังใจกัน เฮ็ดไปนี่ล่ะสู้ไปล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน เทิงเฮ็ด งานบ้านเทิงเฮ็ด เราก็ต้องไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ให้กำลังใจกัน หม้อข้าวก็ยังค้างคาไฟอยู่ ไปดูหม้อข้าวกัน เสียงไก่ขัน นี่ จะมี หน่อไม้ส้มต้มไว้แล้วนี่พี่น้อง ต้มไว้แล้วนี่สิซุปไม้ส้มมื้อนี้อาหาร จั่งซี้ล่ะ จั่งมื้อนี้ก็ ค้างหม้อข้าวไว้ ต้มหน่อไม้ไว้มื้อนี้ไปเบิ่งก่อน หม้อข้าว แล้วก็จะสุกแล้ว เฮ็ดไปนี่ล่ะสู้ไปล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน เทิงเฮ็ด งานบ้านเทิงเฮ็ดกฐินบุญประจำปี หลายบ้าน หลายหมู่บ้านพร้อมกัน หม้อข้าว แล้วก็จะสุกแล้ว เหน็ดเหนื่อยมา หลายเดือนแล้ว หลาย จั่งใดแน่น้อ พี่น้องเราชาวครีเอเตอร์ 18แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญ เหน็ดเหนื่อยมา หลายเดือนแล้ว หลาย อะไรวันนี้ มึง เหน็ดเหนื่อยมา หลายเดือนแล้ว หลายก็สิไปฮอด ใกล้แล้วล่ะ แต่ว่าผู้ใดไปฮอดก่อนก็ <laughs> ดึงเอาแม่มา หม้อข้าว แล้วก็จะสุกแล้ว 18แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญบางมื้อก็ได้ลง บางมื้อก็บ่ได้ลงเนาะ ก็บ่นั่นปานใด เวลาเฮาก็ยาก ตื่นมาเช้ามาเฮาก็ หุงหาจั่งใดแน่น้อ พี่น้องเฮาชาวครีเอเตอร์ เหน็ดเหนื่อยมา หลายเดือนแล้ว หลาย เฮ็ดไปนี่ล่ะ สู้ไปล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กัน เทิงเฮ็ด งานบ้าน เทิงเฮ็ด เฮ็ดคลิป <laughs> เมื่อยบ่พี่น้อง แต่สิได้แต่ละคลิป แต่ละคลิปนี่ก็บ่แม่นธรรมดาแต่ละมื้อ นี่ จะมี หน่อไม้ส้มต้มไว้แล้วนี่พี่น้อง ต้มไว้แล้ว นี่สิซุปไม้ส้มมื้อนี้แม่อมร ศรีมงคล ยังบ่ฮอดครึ่งทางเด้อพี่น้องย่างช้ากว่าหมู่ เพื่อนๆไปนำกัน กลุ่มเดียวกันเขาเจ้า ช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ กันเป็น เหน็ดเหนื่อยมา หลายเดือนแล้ว หลาย เสร็จแล้ว เฮ็ดคลิป <laughs> เมื่อยบ่พี่น้อง แต่สิได้แต่ละคลิป แต่ละคลิปนี่ก็บ่แม่นธรรมดาแต่ละมื้อ บางมื้อก็ได้ลง บางมื้อก็บ่ได้ลงเนาะ ก็บ่นั่นปานใด เวลาเฮาก็ยาก ตื่นมาเช้ามาเฮาก็หุงหา บางมื้อก็ได้ลง บางมื้อก็บ่ได้ลงเนาะ ก็บ่นั่นปานใด เวลาเฮาก็ยาก ตื่นมาเช้ามาเฮาก็หุงหา ถ่ายแล้วก็ถ่ายเฮ็ด แล้วก็นั่นอยู่นี่ล่ะ ซั่วสิได้เฮ็ด ซั่วสิได้ลงเนาะ ก็ 18 แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญกฐิน 18 แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญ เดือนแล้วพี่น้อง 90 วันผ่านไป 3 เดือน 3 เดือนกว่าละ ที่แม่อมรเฮ็ด นี่ก็ได้ จั่งใดแน่น้อ พี่น้องเฮา ชาวครีเอเตอร์ 18 แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญเดือนแล้วพี่น้อง 90 วันผ่านไป 3 เดือน 3 เดือนกว่าละ ที่แม่อมรเฮ็ด นี่ก็ได้ 18 แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญ ช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าว เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็กันเป็น เหน็ดเหนื่อยมาหลายเดือนแล้ว หลาย แม่อมร ศรีมงคล ยังบ่ฮอดเคิ่งทางเด้อพี่น้อง ย่างช้ากว่าหมู่ เพื่อนๆ ไปนำกัน กลุ่มเดียวกันเขาเจ้า 18 แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญ หม้อข้าวก็ยังค้างคาไฟอยู่ ไปดูหม้อข้าวกัน เสียงไก่ขัน แม่อมร ศรีมงคล ยังบ่ฮอดเคิ่งทางเด้อพี่น้อง ย่างช้ากว่าหมู่ เพื่อนๆ ไปนำกัน กลุ่มเดียวกัน เขาเจ้าจั่งใดแน่น้อ พี่น้องเฮา ชาวครีเอเตอร์ 18 แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง บุญกฐินก็หลายบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ บุญจั่งใดแน่น้อ พี่น้องเฮา ชาวครีเอเตอร์ เหน็ดเหนื่อยมาหลายเดือนแล้ว หลาย